ผมชื่อเด็กชายฤทธิชัย ดำสีใหม่ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่สามเรื่อง ภัยเงียบ บทนี้เตือนสเตือนสกิด เรื่องเล็กนิดอาจโตใหญ่ อย่าหลง ไว้ใจใคร ถ้ามิได้รู้จักจริง เรา เรา ซื่อแต่เขาคด อาจ อาจสูญหมดทุกทุกสิ่ง ฟังคำให้ประวิง อย่าด่วนชิงตัดสินใจ คอมพิวเตอร์รู้รักษา หยิบประโยชน์มาแบ่งส่วนได้ สำนวนสุภาษิตไทย คำยืมใช้ในบ้านเรา เพื่อนๆในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ไม่ว่าเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายต่างยกนิ้วให้แพน ว่ามีฝีมือในการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ ระดับแนวหน้าคนหนึ่ง จะไม่ให้ แพนเก่งได้อย่างไร ในเมื่อพี่ทศพี่ชายคนเดียวซึ่งกำลังเรียน วิศวกรรมคอมพิวเตอร์เป็นผู้สอนให้จนแพน มีความรู้ก้าวหน้าเกิน หลักสูตร สามารถซ่อมเครื่อง ได้บ้างถึง แม้แพนจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์ แต่แพนก็ไม่ชอบ อยู่หน้าจอนานๆ แพนกลัวสายตาสั้น สมองไม่ปลอดโปร่งเพราะ ขาดการออกกำลังกาย แพนจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ต่อเมื่อมีความจำเป็น แพนว่างหรือเปล่าลูก ช่วยส่งอีเมลถึงป้ารัฐหน่อย ถามป้ารัฐว่า อยาก อยากได้อะไรจากเมืองไทยบ้าง ป้าสุจะไปเดือนหน้า แม่จะได้ฝากไปให้ ป้ารัฐคือพี่สาวของแม่ที่ไปทำงานต่างประเทศ ส่วนป้าสุคือเพื่อนของแม่ซึ่งจะไปเยี่ยมลูกชายที่เรียนอยู่ประเทศเดียวกับป้ารัฐ แพนก็เป็นธุระจัดการให้แม่อย่างเรียบร้อย แพน แพนช่วยเสิร์ชหาคำ อารยชนกับ อนารยชนหน่อย เพื่อนเพื่อนรอเพื่อนร้องบอก ให้เวลาไม่นานใช้เวลาไม่นาน แพนก็สืบค้นข้อมูลออกมาได้ อารยชนคือคนที่มีความสุขตั้งอยู่บนรากฐานของศีลธรรมและกฎหมายคนคนที่เจริญแล้ว อนารยชนคือคนที่ยังไม่เจริญคนป่าเถื่อน แพนแพนช่วยหาคลิป คลิปอาร์ตสวยๆมาทำหน้าปกด้วยนะ เจ้า เจ้าค่ะนายท่าน ขาข้าน้อยรับรับปฏิบัติ แพนรับคำเพื่อนอย่างอารมณ์ดี วันหนึ่งพี่ทศกลับบ้านด้วยสีหน้าเคร่งเครียดจนพ่อต้องถามขึ้น เป็นอะไรไปล่ะทศ หน้าบอกบุญไม่รับเลย สอบตกหรือพ่อ แหย่ลูก พี่ทศจะสอบตกได้อย่างไร ในเมื่อเรียนได้เกรดเฉลี่ยเกือบสี่ตลอด ก็ยาย ก็ยายป้านเพื่อนเพื่อน
ไม่ใช่ ยายป่าน
ป่านเพื่อนผมน่ะสิ ชอบ ชอบเช็ดนี่ ชอบ เช็ดนี่นัก เช็ดดีนัก เอามาคุยอวดว่าได้แชทกับฝรั่งแลกรูปกันดู ฝรั่งหล่อเชียว ยายป่านเห่อมากกว่าได้ฝึกภาษาโต้ตอบกันอันนี้ดีจริง ภาษายายป่านดีขึ้น แต่ที่แย่นี่สิ อึ พี่ทศหยุดพูดเกาหัวขยิบเกาเกาหัวขยิบแก้วน้ำขึ้นดื่ม
หยิบ
เกาหัวหยิบแก้วน้ำขึ้นดื่มขาด ขาดจังหวะในการเล่าจนแพนทนไม่ได้ แย่ยังไงพี่ทศเล่าเร็วสิ ฝรั่งมากรุงเทพนัดเจอกันยังดีที่ยายป่านชวนยายฟางไปด้วย พอไปเจอเขาจริงกลายเป็นฝรั่งแก่อ้วนพุงพลุ้ย เอารูปใครมาหลอกก็ไม่รู้ พี่ทศเบะปาก ยายสองคนนั้นก็พูดอะไรไม่ออกเพราะฝรั่งทำท่าไม่รู้ ไม่รู้ซิ ซี่
ไม่ชี
ซี้้ ชี้
ไม่
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ชี้ สองคนนี้เลยตก ตกกระไดพลอยโจร เขาบอกว่าอยากกินอาหารไทยอร่อยๆ ก็เลยพากันไปพอกินเสร็จฝรั่งตบตบกระเป๋ากางเกง หาสตางค์ให้วุ่นแล้วบอกว่าทำกระเป๋าสตางค์หาย ทำหน้า ทำหน้าตาน่าสงสาร ขอให้ยายป่านจ่ายไปก่อน แล้วจะใช้ ใช้คืนทีหลัง ป่านกับฟางต้อง ต้อง เท ต้องเทกระเป๋า มารวมกัน โชคดีที่มีเงินพอจ่าย โถเอ๊ย แม่อุทาน แล้วนี่จะยังคบกันดีหนอ กันต่ออีกไหม แม่ถาม โอ๊ย สองคนนั้นสาปส่งเลย ตอนป่านจะไปเข้าห้องน้ำเจอพนักงานเสิร์ฟ เขาเข้ามาบอกว่าฝรั่งคนนั้นอยู่พัทยา ไม่ได้อยู่เมืองนอกหรอก หลอก หลอกอย่างนี้มาเยอะแล้ว โชคดีนะที่ป่านพาเพื่อนไปด้วย ไม่งั้นคงถูกหลอกไปทำมิดีมิร้ายแน่ ตอนนี้ตำรวจกำลังจับตาดูอยู่ แม่รู้แม่รู้ไหมยายป่านคว้ามือ คว้าขอมือยาย
ข้อมือ
คว้าข้อมือยายฟางแผ
ยาย
แพ
ฟาง
ยายฟางแผ่น แผ่นตัวแผ่นตัวปลิวเผ่นเผ่นตัวปลิว
เพ็ญ เพ็ญ
ไม่ต้องร่ำลาชาตินี้อย่ามาเห็นหน้ากันอีก พี่ทศทำเสียงเข้ม ก่อนจะพูดกับน้องสาว แพนระวังนะ อย่าไปเที่ยวแชทกับคนแปลกหน้า ถ้าเกิดมีอะไรไม่ชอบมาพากลขึ้นล่ะก็บอกพี่แล้วจะจัดการให้ แพนนั่งเงียบ ไม่อยากบอกใครว่ากิจกรรมสุดท้ายที่แพนชอบทำเมื่ออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็คือการเข้าห้องสนทนาทาง เว็บไซต์ เริ่มแรกแพนจะสนทนากับพี่ต่ายลูกป้ารัฐเป็นประจำแล้ว วันดีคืนดีก็มีคนเข้ามาแทรกร่วมสนทนาด้วย จ๊ะเอ๋ ขอคุยด้วย คน คนน่ะ คุณ คนน่ะค่ะ นะคะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ เรียนอยู่ปีสอง รัก รักเด็ก ชอบฟังเพลงไม่โกหก เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะ ตั้งแต่วันนั้นมาทั้งสามคนก็สนทนากันเป็นประจำ แต่ตอนหลังพี่ต่ายห่างไปหน่อย เพราะเรียนหนัก พี่เจี๊ยบใจดีมาก เด็กรักเด็กจริง อย่างที่ว่ามีคำแนะนำสั่งสอนที่ดี ดีให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหากับเพื่อนหรือการเรียน เรื่องเพื่อนชื่อ อ้อ นั่น นั่นพี่ว่าน้องแพนเฉยๆไว้ดีกว่า เดี๋ยวพอเข้าเขาหายโกรธเขาก็กลับมาดีเหมือนเดิม แต่ถ้าน้องแพนยิ่งโกรธตอบเรื่องจะไปกันใหญ่นะ เชื่อพี่เถอะ จริงอย่างที่พี่เจี๊ยบว่า พอแพนทำตามคำแนะนำ อ๋อก็มาขอ
อ้อ
อ้อก็มาขอโทษ คืนดีเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม พี่เจี๊ยบ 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 แพนอยากรู้ความหมายของคำว่าคนเจริญกับคนโง่ พี่เจี๊ยบหาให้แพนหน่อยได้ไหมคะ สบายมาก พี่บอกได้เลย พี่เพิ่งอ่านหนังสือของหลวงพ่อปัญญามา ท่านบอกไว้ว่า คนเจริญย่อมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หมั่นหาความรู้ใส่ตน แต่คนโง่ใช้เวลาว่างด้วยการนอนหลับคุยแต่เรื่องไม่เป็นสาระ โอ้โห สุดยอดเลยพี่เจี๊ยบ แพนมีแต่พี่ชาย แพนจึงยึดพี่เจี๊ยบเป็นพี่สาวอย่างเนี้ยอย่างเหนียวแน่น แม้ไม่เคยเห็นตัวจริง แต่ ตัวจริงได้แต่ส่งรูปให้ดูกัน แต่แปลกที่รูปพี่เจี๊ยบจะเห็นหน้าไม่ค่อยชัด ซึ่งพี่เจี๊ยบบอกว่าเป็นการถ่ายรูปแบบศิลป์ แบบศิลป์แพนไม่เคยมีความลับใดๆกับพี่สาวคนนี้ ในบ้านมีเรื่องอะไรพี่เจี๊ยบรู้หมด พี่เจี๊ยบวันนี้แพนนับสตางค์ในกระเป๋าในกระปุกออมสิน พี่เจี๊ยบเชื่อไหม แพนมีเงินตังเกือบหกพันน่ะแน่ะ ตั้งแต่วันนั้นพี่เจี๊ยบหายไป ไม่มาเข้าห้องสนทนาเหมือนเคย แพนเหงามากเคยคุยกันทุกวันหลังจากหายไปสองอาทิตย์พี่เจี๊ยบก็กลับมาแม่พี่ไม่สบายมาก ลำพังเงินเดือนพ่อไม่พอค่ายา พี่ต้องไปทำงานพิเศษแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ แม่จะผ่าตัดอาทิตย์หน้าด้วย พี่ไม่รู้จะทำยังไง พี่เจี๊ยบเอาเงินของแพนไปรักษาแม่ก่อนได้แม่ก่อนไหม แพนผู้บริสุทธิ์แสดงความมีจิตใจดี เอื้อเฟื้อแก่ผู้ลำบาก พี่เจี๊ยบปฏิเสธเสียงแข็ง อ้างความไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่จะมาเอาเงินเด็กได้อย่างไร พูดกันอยู่นาน สุดท้ายแพนก็ชนะ ตกตกลงพี่รับก็ได้ แต่แพนต้องให้พี่จ่ายดอกเบี้ยนะ พี่จะรีบหาเงินมาคืนแพนให้เร็วที่สุด แล้วพี่เจี๊ยบก็อธิบายวิธีการโอนโอนเงินผ่านธนาคารด้วยเครื่องฝากเงินอัตโนมัติ เรื่องนี้ไม่ยากละไม่ยากสำหรับแพนเพราะแพนเคยเห็นแม่โอนเงินไปให้คุณยายบ่อยครั้ง หลังจากโอนเงินแล้ว จนเวลาผ่านไปสามเดือน ก็ไม่มีการตอบกลับจากพี่เจี๊ยบแพนคงถูกหลอกแน่ๆ แล้วแพนก็เล่าเรื่องให้พี่ทศฟัง พี่ทศ ไม่ดุน้องสาวแม้แต่คำเดียว เพียงแต่พูดว่าโชคดีแล้วที่แพนไม่เป็นอะไร เสียเงินแล้วก็เสียไปหาใหม่ได้ แต่ถ้าแพนต้องเสียตัวหรือเสียชีวิต ครอบครัวเราคงทนไม่ได้แน่ ภัยมีอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งมันมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ทันได้ระวัง ถือเป็นบทเรียนแล้วแล้วกันนะน้อง จริงจริงอย่างที่พี่ทศว่า เงินทองของนอกกาย ถ้าไม่ตายเสียก็หาได้ แต่ที่เสียใจและเสียดายคือความดีที่มีให้ถูกภัยเงียบเข้ามาทำลายโดยไม่ทันตั้งตัว ขอบคุณครับ